สวัสดีครับผมวันนี้กับผมเหมือนเดิมกองทัพ จะขึ้นเสียงเพื่ออะไร วันนี้ผมจะมาตี บูปินให้ทุกคนดู หลังจากที่เราเพิ่งออกจากคุกมาเว้ยไปเอาสายไฟมา เดี๋ยวห้าหมื่นสามเลยวะ ไปเอารถใครเข้ามาขับวะเนี่ยกู โอเคทุกคนเดี๋ยว จอดรถไว้นี่แล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดีกว่า ไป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  ค้างนิดหน่อยกระตุกนิดหน่อยเรเวลคนเยอะ ร้อยกว่าคนแล้วจ้ะเอ้ยมีร้อยหกสิบสามมันน้อยจังวะ โอเควันนี้ผมจะตีบูปินตอนกลางคืนให้ดู มา สภาพก็จะหมดเหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตัดของก่อนนะครับอย่างที่บอกครับผมรหัสผมมันง่าย แป๊บเดียวคนก็เดาได้แล้วโอเคแป๊บเดียวเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงมาต่อ วันนี้มันวันของกองทัพเว้ยพูดจริงมากูจะตีบูปินที่เขาว่า ผมไปถามคนนึงอ่ะที่เขาตีอ่ะเขาเขาบอกว่าเขาตีบูปินหกครั้งอ่ะยังไม่ติดเลยนะเว้ยอันนี้ครั้งที่สองของผมนะจะติดเปล่า เบื่อจังเลยอ่ะ อุ้ยตีอะไรติดอีกแล้วอุ้ย เฮ้ยมึงตีอะไรติดอ่ะกูอิจฉานะเนี่ย นะโมพุทธายะนะโมพุทธังนะโมพุทธายะ นะโมพุทธังนะโมพุทธังนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะพระพุทธไตร ตังจากได้มาจากขานขายเพชรขายทองขายทุกอย่างของผมทุกอย่างที่ผมมี บูปิน มันจะเริ่มภายในห้าสิบวินี้ ขอร้องขอร้อง ขอร้องขอร้องล่ะ คนลุ้นเงินลุ้นหวยอีกไอ้เหี้ย อู้แตก โอ้แตกโอ้